สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะปลาทอดกรอบจ้ะ ปลาทอดกรอบแล้วมาเฮ็ดเป็น มาเฮ็ดเป็น ซอสหวานจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดคล้ายๆกับ <laughs> จากเฮ็ดหมวกของจอยไปเนาะจ้ะเนาะทอดปลากรอบๆก็มาเฮ็ดเป็นซอสหวานราดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อันสีเหลืองก็จะกินบ่ปลาเอี้ยเพิ่นให้มาแล้วจ้ะถุงสุดท้ายแล้ว หมดกินแล้ว อันนี้ก็แกงหน่อไม้เด้อจ้ะได้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่อันนั้นแหละของน้องให้มาจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอามาอุ่นบ้านได้อุ่นกินอยู่ เดี๋ยวออกมาอุ่นกำลังเดือดอยู่ พี่จ้าอันนี้ผักเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็บักอื้อเด่นบักอื้อเด่นนี่ เห็ดนางรมของเรา เห็ดมันปูแล้วก็ ยอดฟักทองนะจ๊ะยอดฟักทองกับอัน หมากน้อยฟักทองนะจ๊ะเนาะอันนี้ก็ป่นเห็ดจ้ะพ่อแม่พี่น้องป่นเห็ดกอเห็ดนาแล เห็ดอัน อิหยังก็ล่ะ เห็ดอันเห็ดดำแล้วก็เห็ดผึ้งหวานใส่กันเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ป่นเอา ป่นแล้ว เห็นบ่เดี๋ยวจอยสิพากินข้าวเด้อแต่ว่าจอยนึ่งข้าวอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่จ้า กำลังเดือดเห็นบ่พุ่น แกงหน่อไม้ก็กำลังเดือด ปลานี่ก็ทอด ราดซอสหวานพุ่นแหละอุ้ยเลิศ ปลาทอดกรอบ ราดซอสหวาน อันนี้ก็ ปลาหนึ่งหนึ่งใส่หม้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เนาะอันนี้ก็แกงหน่อไม้ของน้องใส่เห็ดใส่สารพัดเห็ดมาเอื้อยกินเนาะจ้ะเนาะ ไปจังหน่อยจะสิพาไปกินข้าวเด้อจ้ะเด้อหิวข้าวแล้ว เขาไปเก็บไปเมียนในสวนนั่นฝนมันตกอันลมเนาะจ้ะเนาะ ของพัดอันนี้ระนาดไปหาเก็บเลิกงานมาครับ เก็บกวาดทำความสะอาดบ้านในสิเก็บในสวนในสิมาเฮ็ดกับข้าวแต่ว่าไอ้ที่เฮ็ด สลัดกับอัน ไก่อบให้เพิ่นกินแล้วจ้ะอันนี้เจ้าของเลยบัดนี้ลูกเพิ่นจักไปทางใด จังสิมากินข้าวเนาะจ้ะเนาะ แซ่บแต่ได้เฮ็ดเทื่อนึงแล้วลูกติดใจเอาอั่น ปลาอั่น ปลาซาบะเฮ็ด ชายติดใจก็เลยเฮ็ดให้ชายกินอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่จ้า อันหนึ่งเฮ็ดนางรมมันโปะหน้าตักเฮ็ดนางรมมาตักกันใส่จานไว้ แต่งให้เห็นพวกเจ้าเห็นก็คือว่าล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ไปไปเจ้าสิพากินข้าวเด้อจ้ะเด้อ เปิดผ้าอบจะเปิดผ้าอบพุ่น เลิศบ่กับข้าวมื้อนี้เมนูปลากับเมนูเห็ดเด้อจ้ะเด้อว่าสิพาไปกินก็บ่ได้พาไปกินจักเทื่อหรอกเพราะว่าข้าวบ่ได้สุกพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เบิ่งกับข้าวไปก่อนแซ่บเป็นตาแซ่บบ่พวกเจ้าว่า เลิศบ่พุ่นน่ะ สุดยอดอีหลี ป่นเห็ด กับไอ้เห็ดจิ้ม <laughs> เห็ดจิ้มเห็ด นึ่งปลากับทอดปลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เลิศนะจ๊ะเนาะ อันหนึ่งเขากับหนึ่งตะโดนแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องลืมมันเปิดเตา จักเสียดหยังแหน่มันละลืมหน้าลืมหลังนะจ๊ะเนาะ ให้เบิ่งแค่นี้ก่อนเด้อเดี๋ยวสิพาไปกินข้าวจ้ะ ยั่วๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องยั่วๆกับข้าวยั่วๆเด้อจ้ะเด้อ น้องก็คือสิกินแกงเห็ดคือกันละติหรือป่นเห็ด <laughs> โอเคจ้ะโอเคจ้าให้ดูให้เบิ่งพอน้ำลายแตกไปก่อนจ้ะออกไปเบิ่งกันหม้อข้าวก่อนว่ามันสุกไปหวดข้าวน่ะ ในที่สุดข้าวแล้วก็สุกเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พุ่นน่ะกวางเขา อืม ไปใจหิวข้าวไปแห้งแล้ว มาเลยมาดามมาเลยกินข้าวเด้อ มาจ้ะมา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 กินข้าวบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหิวละ กล่องข้าวของเรา หิวอย่างแรงเลย เสียงก็แหบ ไอคิกคิกเป็นหวัดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ฝนตกแล้วนะ สิสองทุ่มแล้ว หาก็ไม่ฟังได้กินข้าว อืม แซ่บแต่แซ่บไม่ได้มาเด้อ เอาช้อนจักบาทกันจ้ะ กินข้าวผู้เดียวลูกก็บ่กินน้ำลูกกินแล้วว่าซั่น อืม คุยกับตำป่นเห็ด มันอื้อหน่อยจ้ะ หวานได้ใจขนาด เขาล้นกล้องกินผู้เดียว มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ไอ้ที่เป็นอิ่มแล้วก็นอนเบิ่งหนังอยู่พุ่น อืมป่นเห็ดแซ่บขนาด น้องกระป่นไม่กินเอกกระป่นกินเอง จักจะกินหยังแหน่ เดี๋ยวจ้าสิกินเพื่อแล้วจ้าเด้อ คุยป่น แก้วเห็ดมันป่น ยอดฟักทองนี่หวานดีขนาด หิวจังสิกินหมดเครื่องควางบ่ได้จอยนะ เห็ดนางรมจ้ะ ฝนกำลังตกลิ้น แซ่บสุดยอด ยอดฟักทองนะจ๊ะเด้อ ปลาเอียไปไหนมาถุงสุดท้ายแล้วพ่อแม่พี่น้อง เอาเจ้าไปบอกแกกันปลาเมื่อ เออขยันไปตกปลา อืม แซ่บ เห็ดนางรมหนึ่งแซ่บขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาดามเฮ็ดกินข้าวเด้อทุกคนเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวจังสดแกงหน่อไม้ใจเย็น กำลังติดลมเจียวกับปลาอยู่ ฝนตกแต่ปานนั้นคนก็ยังแล่นเซยอยู่ โอ้แซ่บมาเด้อมาเด้อ เมื่อวานไอ้ติดตากรถเอ้ย ขับรถตากฝนไปเวียก บอกให้เอารถไปก็บ่เอาไป ไอ้ที่มันถามจะว่า จังไดจังอยู่ต้องกินแต่ผักหลายๆว่าซั่น เห็นบ่ กินไปกินมาเขาสิหมดเครื่องกล่องจ้ะ กาแฟ <laughs> ฟิล์ม
Doesn't.
อืม <laughs> อายปะถ้าบอกกับผู้ใดว่าสั่นเอาฉันถ่ายวิดีโอฉันก็บอกผู้เดียวจ้ะบอกกับผู้บอกผู้เดียวว่าสั่นเพิ่นว่า บอกกับพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะนะกินข้าวกับป่นเห็ดแจ่วเห็ดอวดอวดไอ้อวดพ่อแม่พี่น้องทางบ้านแบบเออนี่สุดยอดอีหลีเลิศขนาดตกมาในฝนออกอีกบ่นอนเห็ดนางรมเอ้ยเห็ดนางรมเหรอเห็ดบงหวานนะจ๊ะน้องไปเลาะป่าว่าซั่นมื้อเนี่ยหนังคือแซ่บพ่อแม่พี่น้องหิวข้าวพร้อมกันไปงานมื้อเมื่อกินอาหารปลาสวายกลางปลาจ้ะกับข้าวก็ห่อไปอยู่เด้มันนี่ส่งกินหลายแกงหน่อไม้แล้วสิเป็นใหม่อือหือหวานดีขนาด ทั้งสองมือเลยจ้ะ ยัดเขายัดเขาตาเหลือก คนแสบเนาะ กินปานอยู่เมืองไทย ปลาเฮ็ดแบบ ทอดกรอบๆแล้วไม่อันซอสหวานหลาดพ่อแม่พี่น้อง กินแซ่บขนาด โต๊ะกินข้าวอยู่นี่ ปลาเห็ดด้านหน้าที่จอยเป็นปลาเห็ดอยู่นั่นข้างบ้านจอยจ้ะ นั่งกินข้าวซ้อมปลาเห็ดไปนำ สิมันเกินกองแล้วเขา ปลาหนึ่งปลาเด้อจ้าเด้อ แซ่บเบอร์ขนาด โอ้แซ่บจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เห็ดนางรมนี่ แซ่บสะใจขนาด นี่สิสดแกงเห็ดเด้อบัดนี้ แกงเห็ดมาดามเห็ด อืมเลิศจ้ะ จ้ะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ลาพวกเจ้าไปซื่อๆเด้แต่ว่าสิกินต่อจ้ะ <laughs> กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark และก็มาดามเห็ดมัสลูมนะจ๊ะเด้อ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะจ๊ะเด้อลำลำเรื่อยๆไปสุขคนจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ เบิ่งเบิ่งภาพแล้วกินจอยพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง พุ่น คักบ่พวกเจ้า บ๊ายบายค่ะ